รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Eyes on Globe หรือหมุนตามโลกสัญจรอีกครั้งที่เราอยู่กับศาสตราจารย์นายแพทย์ดรวิปวิประกษิต นักวิจัยดีเด่น 2564 สักครู่เรากลับมาติดตามเรื่อง Pandemic Covid-19 ครับ นะครับช่วงนี้เราไปพบกับคุณหมอวิปกันเลยครับวิประครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณครับที่
ดร.พิเรศพิสิทธิ์ครับ
ร่วมรายการ ก่อนอื่นสำหรับในบทบาทของ วันนี้
ครับ
มีเรื่องอะไร Pandemic Covid-19 ที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่มีการระบาดของเชื้อไวรัส Covid19 ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วปี 2513 เนี่ยนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไป
ครับ ครับ
ช่วยทางด้านกรมควบคุมโรคนะครับแล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ ครับ
กระทรวงสาธารณสุขครับในเรื่องของการที่จะพยายาม
ครับ ควบคุม
ควบคุมและก็ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ
ครับ
Covid19 เนี่ยตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยครับ
ครับ ครับ
เนื่องจากตัวผมเอง background เนี่ยจบเป็นกุมารแพทย์นะครับแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยา
เออ ครับ
ปกติเองก็ประจำอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับก็เป็นอาจารย์สอนแพทย์แพทย์ประจำบ้านแล้วก็สอนแพทย์ประจำบ้านต่อยอดนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
คนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องโควิดนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดนะครับซึ่งเรามักจะเห็นผู้เชี่ยวชาญทั้งสองด้านเนี่ยใน
เออเออ ครับ ครับ
การสื่อสารนะครับ
ครับ
เนื่องจากอีกด้านหนึ่งของผมเนี่ยผมเป็นนักวิทยาศาสตร์
เออ
นะครับผมจบปริญญาเอกนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์เลยนะครับทางด้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ
Molecular Medicine ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ DNA RNA
เทคโนโลยีในการตรวจ DNA การตรวจ
เออ
RNA
ครับ
แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีทางห้องปฏิบัติการ
อ่า
ก็เป็นสิ่งที่ผมมีประสบการณ์แล้วทำมามากกว่า 20 ปี
ครับ
นี้เมื่อตอนมีการระบาดโควิดครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็จะรู้ว่าการวินิจฉัยโควิดเนี่ยมันยาก
อืม
เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งก็คือการตรวจหาเชื้อเนี่ยโควิดเนี่ยเป็นไวรัส
อ่า
การตรวจหาเชื้อไวรัส และเป็นไวรัสที่เป็น RNA ไวรัสด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวไวรัสของตัวมันเองเนี่ยมันจะมีความไม่ค่อยเสถียร
เออ ครับ
นะครับ ก็คือมันจะเสื่อมสลายง่าย
ครับ
นะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ในร่างกายมนุษย์
ครับ
นั่นคือเหตุผลว่าเวลาที่เราตรวจเนี่ยเราต้องใช้วิธีของการเก็บสวอบ
อ๋อ
คือการใช้อุปกรณ์เนี่ยแยงเข้าไปที่
จมูกโพรงจมูกครับ
โพรงจมูก แล้วก็เข้าไปจนถึงคอหอย คือหลังโพรงจมูกด้านหลังเลย แล้วก็
อืม
ปั่นสวอบเพื่อจะเก็บตัวเชื้อไวรัสเนี่ยออกมา
เรียก swarm เหรอฮะ
สวอบครับ ทีนี้เทคโนโลยีในการตรวจหาไวรัสเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีของการตรวจ DNA และ RNA
ครับ
ซึ่งต้องมี ความชำนาญ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มมีการระบาดครั้งแรกเนี่ย
อืม
เนื่องจาก ห้องปฏิบัติการที่ผมดูแลเนี่ย
ครับ
มีศักยภาพที่ทำตรงจุดนี้ได้
ครับ
เราก็เลยพัฒนานะครับห้องปฏิบัติการเพื่อการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อจะมาช่วยภาคราชการเพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยห้องปฏิบัติการที่มีเนี่ยไม่พอเพียง
เออ เชื้อโควิด -19 เลยเออ อืม อ
แล้วก็เนื่องจากการตรวจหาเชื้อเนี่ยเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ตรวจ
ืม อืม
ก็คือทีมนักเทคนิคการแพทย์ทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับที่อยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยให้มีความปลอดภัยสูงสุด
ครับ ครับ
มันก็ต้องเป็นห้องปฏิบัติการที่มีความดันลบนะครับ
อื
แล้วก็จะต้องมีระบบของการควบคุมนะครับ
ม ครับ
ทั้งเรื่องของเชื้อ มีการทำลายเชื้อก่อนจะออกไป
ที่ความดันลบนี่พอจะให้ความ
ครับ
รู้ได้ไหมว่าทำไมต้องเป็นความดันลบ
คือในกรณีของห้องปฏิบัติการที่เป็นที่ตรวจเนี่ยครับ
อืม อืม
เวลาที่เราเอาตัวอย่าง
อืม
ซึ่งเก็บมา
ครับ
เวลาเราเก็บตัวอย่างเข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าใครติดเชื้อใครไม่ติดเชื้อ
อืม
พอตัวอย่างเข้ามาเราต้องถือเสมือนว่าติดเชื้อไว้ก่อน
อ๋อ
ในตัวอย่างที่มาเนี่ยครับ เวลาที่เราเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีการโอกาสที่มันจะฟุ้งกระจายเข้ามา
อืมอืมอืมครับ
ออกมาในสิ่งแวดล้อม หรือในห้องที่เราเป็นห้องที่ตรวจ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำความดันลบเนี่ย มันแปลว่าอากาศทั้งหมดที่อยู่ในห้องเนี่ยจะต้องถูกดูดออกไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยพอถูกดูดออกไปทางช่องทางเดียว แล้วอากาศที่ถูกดูดออกไปเนี่ยจะต้องไปถูกทำการบำบัด ก็คือไปฆ่าเชื้อ
อืม อ
ไปกรอืง
มอืมอืมอืม
นะครับก่อนที่จะปล่อยออกไปยังสิ่งแวดล้อม แต่ปัญหาสำคัญอีกอันหนึ่งที่มีตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการระบาด
อืม ครับ
คือเรื่องของการเก็บตัวอย่าง
ครับ
เหตุผลเพราะว่าในระหว่างที่เราจะเก็บตัวอย่างเนี่ย
อืม
การเก็บตัวอย่างของการติดเชื้อโควิดนั้น
อืม
ไม่สามารถจะตรวจโดยการเจาะเลือดได้
อืม
การเจาะเลือดเป็นการวัดภูมิต้านทานร่างกาย
ครับ
ซึ่งจะต้องติดเชื้อมาแล้วอย่างน้อย 7 วันถึง 10 วัน ภูมิถึงจะขึ้น มันถ้าใครเพิ่งติดเชื้อมา
อืม
2-3 วันเนี่ยนะครับ ก็จะตรวจเลือดก็จะไม่รู้ มันก็ต้องใช้วิธีของการทำ
อืม
swab หรือเก็บเชื้อจาก
อ่า swab ตัวนี้สะกดไงนะ
โพรงจมูกอย่างเดียว SWAP ครับ swab ครับผม
อ๋อ swab อืมอืมอืม
ตัว swab
คล้ายๆ swab analysis ยังไง
ใช่ครับครับผม
<laughs> เชิญได้เชิญแล้วต่อ
ตัวการตรวจ swab เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืมอืม
pain point
อ่าอ่าอ่า
อีกอันหนึ่งของการวินิจฉัย
เพื่อที่หาเชื้อให้เจอ
ใช่ครับเพราะผู้เก็บตัวอย่างมีความเสี่ยงสูงนะครับ
ถ้ามีอืม อืม
เวลาที่เราเก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกเนี่ย
อืม
คนที่โดนเก็บนะครับมากกว่าครึ่งจะจาม
อ๋อ
จะไอ
อืม
หรือมีน้ำตาไหลออกมา
อืม
ซึ่งสารคัดหลั่งพวกนี้ครับ มันกระจายเชื้อได้หมด
อื
เพราะเราจะนึกภาพว่า
ม
เราจะต้องแต่งชุด PPE
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยมันมีอากาศร้อนมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานคือแพทย์
อืม
นักเทคนิคการแพทย์ที่เก็บตัวอย่างเนี่ยก็จะทำงานได้ระยะเวลาไม่ยาว เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีความพยายามที่จะสร้างตู้เก็บตัวอย่าง
เออ
ตู้เก็บตัวอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตั้งยึดเอาไว้กับที่ใดที่หนึ่งเช่นตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลทั้งหลายนะครับ
ครับ เออเออเออ
ตู้พวกนี้เนี่ยนึกภาพว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการระบาดเกิดขึ้นเรามีคนที่ต้องการตรวจหาเชื้อจำนวนมาก
ครับ ครับ
เฮลาโลกันเข้าโรงพยาบาล โอ้โห
โอ้โห
มันทำให้เราคีป เรารักษาระยะห่างไม่ได้เลยนะครับ
อืม
อันนั้นก็เลยเป็นที่มาที่เราออกแบบ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยที่เป็นต้นแบบขึ้นมาเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นโดยหลักการตอนนั้นที่ผมออกแบบเนี่ยเราก็ออกแบบให้เป็นตู้ความดันบวก
อืม โอ้
ตู้ความดันบวกเนี่ยจะตรงกันข้ามกับห้องปฏิบัติการละ
ต้องเป็นความดันลบ
ห้องปฏิบัติการต้องเป็นความดันลบแต่ตู้ที่เราตรวจเนี่ยเป็นความดันบวก
เออ
ในตู้เนี่ยมันจะมีอากาศที่ดันออกมาตลอดเวลา เราจะเหมือนกับเราปล่อยอากาศให้อากาศมันดันออกไป
โอ้
เพราะฉะนั้นนึกภาพว่าถ้าคนอยู่นอกตู้เป็นคนที่มีเชื้อโควิดอยู่
เออ
เกิดไอจามเข้ามาลงมาที่หน้าตู้นะครับ
เออ
อากาศที่มันอยู่ออกในตู้เนี่ยมันจะดันเอาเชื้อออกไป
เออ
เพราะฉะนั้นการใช้งานของรถเก็บตัวอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ในที่โล่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติงานในห้องเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดหมีหรือชุด PPE
โอ
เพราะมันปลอด้ภัยละอยู่ในห้องนี้ ก็อาจจะแค่ใส่เสื้อกาวคลุม1ชั้นเท่านั้นเอง
เออ อืม
นอกจากนี้เนี่ยในตู้เนี่ยเรายังเพิ่ม
เออ
HEPA filter
เออ
HEPA filter เนี่ย
คือตัวกรอง
ใช่ครับคือแผ่นกรอง
ครับ
ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับ ห้องผ่าตัด
โอ้
เราใช้มาตรฐานสูงสุดเหมือนห้องผ่าตัดเลย
เออ
โดยใช้ HEPA เนี่ยกรองอากาศจากภายนอกครับ เพราะว่าเรานึกภาพว่าสมมุติว่าในรถเนี่ยเราอากาศมันต้องสะอาดตลอด
เออ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอากาศที่เราจะดูดจากภายนอกเข้ามาใช้
ครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ในรถก็ต้องมีอากาศหายใจ แต่อากาศนั้นจะต้องผ่าน
อืม
HEPA
อืม
แล้วก็ผ่าน UV
โอ
แสง UV
้
UVC เพื่อจะฆ่าเชื้อทั้งหมดนะครับ
เออ
เรายัง
เสมือนว่าเป็นอยู่ในห้องผ่าตัดเลย
เหมือนอยู่ในห้องผ่าตัดเลย
เออ
แต่ว่า เราใช้วิธีการทำงานโดยการยื่นมือ
เออ
ออกไปด้านนอก
ครับ
นะครับ เรายื่นมือเราจะมีส่วนที่เราเรียกว่าเป็น glove port ก็คือเป็นช่องที่เราจะใส่ถุงมือใช่ครับ
เออเออ ช่องใสๆที่เราเห็นน่ะเออ
เราจะมีออกแบบเป็นถุงมือเอาไว้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยื่นมือออกไปปฏิบัติงานนอกตู้
ครับ
นะครับ นอกรถครับผม
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับคาถาชีวิต วันนี้คือ อย่าซ้ำเติม คนที่ทำผิด หรือผู้เสียหาย วันนี้ ตั้งแต่เด็กมาผมยังจำความได้ ว่าเวลาเราจะทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมานั้น จะมีหลายๆคน มักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วว่าเห็นไหม เคยบอกไว้แล้ว อย่างนั้นเป็นต้น ก็คือ ไม่มาปอบ ไม่มาช่วย นะครับในสิ่งที่เรากำลัง มีปัญหา นะครับเราไม่ควรซ้ำเติม คนที่กำลังเสียหายหรือกำลังผิดพลาด ตรงนั้นมันทำให้คนที่กำลังเสียใจ นะครับก็ยิ่งเสียใจเข้าไปอีก อะไรที่ทำให้คนอื่นไม่สบายใจ เสียใจนั้นเราก็อย่าไปทำนั่นเองครับ
เพราะนั้นมั่นใจเรื่องความปลอดภัยและความแม่นยำสูงสุดเลย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้
อย่างนี้คุณหมอต้องจด
เรา
patent นะ copyright นะแบบนี้นะ
จด จดตอนนี้เราจดสิทธิบัตรอยู่แล้วครับสำหรับรถคันนี้นะครับตั้งแต่เริ่มที่เราใช้งานครับผม
โอ้ เพราะงั้นคนอื่นต้องเอาไปใช้แน่เลยแบบนี้ ถือว่าเป็นต้นแบบและเป็นความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็น ศาสตราจารย์นายแพทย์หนุ่มที่สุดมั้งน่าจะเป็นหนุ่มสุดนะแล้วก็
ครับ <laughs> ครับผม
ข้อสำคัญเรียกว่าน่าจะเป็นต้นแบบที่นานาประเทศเอาไปใช้นะ
ตอนนี้ในบางประเทศก็สั่งไป
เออ
นะครับเขาขอไปใช้ตอนนี้ที่มีแล้วก็มีประเทศลาว
เออ
นะครับก็ได้ ต้นแบบจากที่เราออกแบบเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ขอให้บริษัทที่จัดสร้างเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยจัดสร้างให้นะครับตอนนี้ก็มีติดต่อมาจากประเทศฟิลิปปินส์จากอินโดนีเซีย
โอ้ยเดี๋ยวคุณหมองานล้นเลยแบบนี้
ครับเพราะว่า ครับก็ต้องเป็นบริษัทที่เขาดูแลนะครับ
กลาย เป็นต้นแบบของเราแล้วใช่ไหม
เป็นต้นแบบใช่ครับเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงครับแล้วก็นอกจากเรื่องของความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ในตู้แล้วเนี่ยเราก็ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ที่อยู่ภายนอกด้วย
อืม อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะมีการติด เป็นระบบทำความสะอาดอากาศภายนอกนะครับเราก็จะมีสเปรย์ที่จะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืมอืม อืม
ในบริเวณที่มีผู้มารับบริการ
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลามารับบริการเสร็จเกิดมีใครไอจามหรือมีน้ำมูกน้ำลายน้ำตาออกมานะครับ
้ ก็จะฆ่าเชื้อเลย
เราก็จะฉีดสเปรย์จากภายในมีปุ่มกดเพื่อปล่อยน้ำยาฆ่าเชื้อมาทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการด้านนอก
อืม อืม
เรามีระบบของกล้องวงจรปิดรอบคันรถเลย
ครับ
แล้วก็เราสร้างแอปพลิเคชันเพื่อจะควบคุมระบบภายในรถทั้งหมด เพราะฉะนั้นก่อนที่รถจะใช้เนี่ยเราจะสามารถตั้งเรื่องความดันได้ว่าจะเอาความดันมากน้อยเท่าไหร่
อืม เออ
เปิดปิดระบบปรับอากาศภายในรถ นะครับเพราะว่าในรถต้องเย็นด้วยไม่งั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำงานยากในประเทศไทยเราร้อนมาก
อ๋อ เออ
นะครับแล้วก็ตัววัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราใช้เนี่ยเราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกับห้องผ่าตัด เราใช้
อ๋อ
ผนังที่เป็น ISO wall
อืมอืมอืม
ซึ่ง ISO wall เนี่ยก็คือจะผนังที่เราใช้ในห้องแลบหรือห้องผ่าตัดนะครับ
อืม ครับ
คุณสมบัติของผนังพวกนี้เนี่ยคือมันจะมีการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมาเกาะ
ผ่านเข้ามาได้เลย
ไวรัสเชื้อผ่านไม่ได้ไวรัสผ่านไม่ได้ขณะเดียวกันก็คืองานระบบทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องซี
อืม ครับ
ลก็คือหมายความว่าจะต้องไม่มีรูรั่วเลย
อ๋อ
อากาศจากภายนอกจะเข้ามาในรถเนี่ยไม่ได้เลย
เออ
ทุกอย่างต้องเป๊ะทั้งหมดเพราะเราถือว่าความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
เออ
ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญสูงสุดของการใช้รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยครับ
แล้วงี้คุณหมอต้อง QC เองเลยดิ
ต้องดูอย่างละเอียดเลยครับ
โอ้โห
โชคดีที่รถคันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมหลังจากที่ได้จัดสร้างรถต้นแบบขึ้นมาคันแรก
ทราบว่าได้ถวายพระองค์ท่านรัชกาลที่10ด้วยนะเป็นคันแรกด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับผมก็ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ทูลเกล้าถวายอืม
ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับคันแรก
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน
ปีที่แล้ว
ปี 2513 เลยครับทรงมีพระราชวินิจฉัยว่ารถคันนี้เนี่ย
เออ
น่าจะมีประโยชน์
อืม
ก็ทรงพระราชทานให้กรมควบคุมโรคเนี่ยไปทดลองใช้ก่อนครับ ก็มีการทดลองใช้อยู่ประมาณ6
อืม
สัปดาห์
ครับ
นะครับเพื่อจะทดลองว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับใน
ได้
กระบวนการของการเก็บตัวอย่างนะครับก็ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยก็เริ่มเอาไปใช้เก็บตัวอย่างตามโรงแรม
อืม ครับ อืม
โรงแรมนี้ก็คือโรงแรมที่เป็น State Quarantine ทั้งหลายนะครับที่
ครับ ครับ
เราเอาคนต่างประเทศไปอยู่ไปพักนะครับ
ครับ อืม
หลังจากที่ได้ไปทดลองใช้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคนะครับก็ได้ให้ข้อคิดเห็นนะครับ
เออ
ส่งกลับมาที่ผมซึ่งเป็นผู้ออกแบบและก็พัฒนา
ครับ ครับ
เราก็มาปรับปรุงตามข้อเสนอแนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กราบบังคมทูลถวายรายงานให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยทรงมี พระราชวินิจฉัยและก็มีพระราชวิสัยทัศน์นะครับว่า
ครับ
น่าจะเป็นประโยชน์จริงๆไม่ใช่เฉพาะกับ การตรวจในโรงแรมหรือเฉพาะในกรุงเทพ
อืม ครับ
พระองค์ท่านก็เลยทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ครับให้ทางบริษัทที่เขาจัดสร้างเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จัดสร้างเพิ่มขึ้นมาอีก12คัน
อา
รวมกับคันแรกเป็น13คันเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเขตสุขภาพทั้งหมด13เขต
ครับ
ก็ตั้งใจความตั้งใจเจตนารมณ์เดิมเนี่ยตั้งใจว่าพระองค์ท่านจะพระราชทานไปให้ใช่ครับ
อ๋อ หนึ่งคันต่อหนึ่งเขตเลย ครับครับ
ก็เลยนำไปสู่ ในวันที่6กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
พระองค์ท่านก็เสด็จลงณ พระราชวังอัมพรสถานครับ
ครับ
แล้วก็ เปิดพระราชทานให้กับทาง
พระราชทาน
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขมารับ13คันเนี่ยไปใช้ประโยชน์ครับ
อืม สาธารณสุขครับ ครับ อืม
ก่อนที่จะพระราชทานเนี่ยก็พระองค์ท่านก็โปรดเกล้าให้ส่งรถเนี่ยไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็จัดทีมนะครับของนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านห้องปฏิบัติการเนี่ยมาตรวจ รถเก็บตัวอย่างคันนี้ ซึ่งก็ผ่านอย่างดีครับ
สามารถตรวจหาเชื้อ Covid19 ได้
ครับ
วันละสักกี่ราย
1วันเนี่ย1คันจะเก็บได้ 1,500 ตัวอย่าง
โอ้โห
ต่อวันนะครับ
ก็ถือมีประสิทธิภาพมาก
มีประสิทธิภาพมากครับ
ได้ถึง 1,500
1,500 ตัวอย่างต่อวัน
และที่ว่าเราทำงาน กี่ชั่วโมงนะหนึ่งวัน
ประมาณ 8 ชั่วโมงครับอันนี้ก็คือเวลาทำงานตามปกติใช่ครับ
โอ้ เป็นเวลาปกติทำงานปกติ
แต่ถ้าเราจะทำกลางคืนก็ได้นะครับ
เออ
คือรถคันนี้เนี่ยเราออกแบบให้มี generator คือเครื่องปั่นไฟโดยตัวมันเอง เพราะฉะนั้นเราเคยไปลงพื้นที่ซึ่ง
อ๋อ นึกว่าไป plug in ที่ไหนก็ได้พวกระบบไฟฟ้าที่เราต้องใช้เนี่ย
ใช่ครับ คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราไปลงพื้นที่หน้างานเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
อืม
นะครับ เราจะใช้วิธีเสียบปลั๊กกับไฟบ้าน
โอ้อย่างนี้ดีเลย
เพื่อให้สามารถทำงานได้เลยโดยที่มันจะไม่เกิดมลภาวะ
อืม ครับ
ทางแก๊สทางกลิ่นต่างๆ
ครับครับ
หรือมีไอเสียจากรถนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังมี generator ในรถด้วยเพราะฉะนั้นเราเคยไปลงพื้นที่ที่นครปฐม
ปั่นไฟด้วย เออ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าสายไฟมันเก่า
ครับ เออ
พอเสียบไปแป๊บเดียวมันช็อตฟิวส์มันขาดเลย
ครับ เออ
เราก็เลยได้ใช้ generator เติมน้ำมันเบนซินก็ทำงานได้ครับ
อืม
ถ้าจำได้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยจะเป็นที่รู้จัก ครั้งแรกสุดคือที่ระยอง
เอออืม
เราทำสิ่งที่เรียกว่า active case finding
อืม
คือการค้นหาเชิงรุก
ครับ
เพราะการค้นหาเชิงรุกเนี่ยมีความหมายมากครับ เช่นที่ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือที่สมุทรสาครเนี่ย เวลาที่เราค้นหาเชิงรุกเนี่ยนะครับ เรารู้ว่ามันมีการติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในตลาดกลางกุ้ง
ครับกลางกุ้ง
พอถึงเวลาปุ๊บทางราชการทางกรมควบคุมโรคก็ต้องไปขีดวง
อืม
นะครับเอาลวดหนามไปล้อมเลยเห็นนะฮะจำได้นะฮะ
ครับ ครับ
ตรงนั้นเป็นหอพักเป็นที่อยู่เขา
อืม
คือคนที่อยู่ตรงนั้นเขาจะออกไปไหนไม่ได้
ต้อง seal off อ่ะว่าไง
เลยต้อง seal off
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปตรวจเราก็ต้องเอารถเข้าไป
อ่า
เก็บ เพราะฉะนั้นจะเก็บได้รวดเร็วมาก
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านก็ทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า
ครับ
สงสัย 13 คันเนี่ยน่าจะไม่พอ
เออ
พระองค์ท่านก็พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพิ่มให้สร้างขึ้นอีก
เพิ่มอีก7 คันเลย
7 คัน
แล้วคราวนี้ต่อยอดคือฉีดวัคซีนได้เลย
ใช่ครับ อันนี้ก็รับจากแนวพระราชวินิจฉัยด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมีเรื่องของการฉีดวัคซีนเข้ามา
อืม ครับ
ในประเทศไทย
ครับ
นะครับ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนนั้นเนี่ยถ้ารถสามารถที่จะดัดแปลงเป็นรถฉีดวัคซีนได้เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มประโยชน์ของการใช้รถพระราชทานมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ ครับต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของคนไทย
ครับ
นะและเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นที่พระมหากษัตริย์
ครับ
ทรงห่วงใยพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับอันนี้ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
อันนี้ผมคิดว่าเป็นพระบารมีและเป็นพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านครับ
เป็นพระบารมีแน่นอนนะครับครับครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งคุณหมอวิประนะครับเป็นศาสตราจารย์ ตั้งแต่เรียกว่าต้องหนุ่มที่สุดนะศาสตราจารย์นายแพทย์หมอวิประวิประกสิทธิ์เป็นอย่างสูงครับแล้วก็ฟังแล้วเราก็ รู้สึกว่าตื้นตันใจนะ ที่มีพระมหากษัตริย์ไทย ทรงห่วงใยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ ท่านสามารถดูย้อนหลังได้ทุกเวลาที่ท่านต้องการ ผ่าน Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ อย่าลืมดูช่อง 5 กด 1 วันนี้ผมลาไปพร้อมกับศาสตราจารย์นายแพทย์วิปะวิประกสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ กทมร่วมกับปตท.จัดหน่วยฉีดวัคซีนเคลื่อนที่พร้อมระดมจิตอาสาปตท.เข้าร่วมฟื้นลมหายใจเศรษฐกิจของประเทศเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยบริการฉีดวัคซีน Covid19 เชิงรุก และได้รับความร่วมมือจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนณโรงเรียนบางเขนซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรค Covid19 เคลื่อนที่โดยมีนางศิลปะสวยระวีแสงสูรย์ปลัดกรุงเทพมหานคร นายอรรถพลฤกษ์พิบูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า เนื่องจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีการแพร่ระบาดของ Covid-19 ในระดับสูงจำเป็นต้องได้รับวัคซีนเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโดยเร่งด่วน ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกทม.ที่เชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ของประเทศบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ถือเป็นหน่วยงานเอกชนรายแรกที่เข้ามาช่วยสนับสนุนจุดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกแบบครบวงจรนายอรรถพลฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวถึงความร่วมมือของกลุ่มปตท.กับกทม.ในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนเร่งปูพรมกระจายฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดและเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ครอบคลุมทั่วประเทศตามนโยบายของภาครัฐ อีกทั้งได้ระดมพนักงานจิตอาสาปตท.สนับสนุนกทม.ในการจัดตั้งหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนพื้นที่เสี่ยงรวมทั้งผนึกความร่วมมือและความเชี่ยวชาญของบริษัทในกลุ่มปตท.อาทิ บริษัท PTT Digital Solution จำกัด บริษัท Business Services Alliance จำกัดเพื่อลดการแพร่ระบาดของ Covid-19 ในพื้นที่กรุงเทพให้มีประสิทธิภาพ มุ่งหวังฟื้นลมหายใจเศรษฐกิจของประเทศตามเจตนารมณ์ของโครงการลมหายใจเดียวกันกลุ่มปตท.
กลุ่มปตท.ได้ร่วมวางระบบงานดิจิทัลและเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการปฏิบัติการเชิงรุกครั้งนี้ และสนับสนุนพนักงานกลุ่มปตท.รวมเป็นจิตอาสาในส่วนของการทำงาน นอกจากนั้นยังได้ร่วมสนับสนุนอาหารน้ำดื่มแก่เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ในหน่วยต่างๆและจัดเตรียมสินค้าวิสาหกิจชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้ที่ปตท.ได้ส่งเสริมการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาคเกษตรกร มอบให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีนอีกด้วย ที่ผ่านมากลุ่มปตท.ได้สนับสนุนทุกภาคส่วนในการรับมือภาวะวิกฤต Covid-19 มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มการระบาดในปี 2562 จนถึงปัจจุบัน รวมมูลค่ากว่า 1,100 ล้านบาท โดยระดมสรรพกำลังความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมและเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.ในการสนับสนุนงานวิจัยสู้กับภัย Covid-19 อาทิชุดป้องกันการติดเชื้อ PPE ชุดป้องกันการติดเชื้อความดันบวก PAPR การสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาชุดตรวจคัดกรองและการวิจัยพัฒนาวัคซีนจุฬาโคฟ -19 สนับสนุนแอลกอฮอล์ทางการแพทย์อีกทั้งจัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันมูลค่า200ล้านบาท โดยเร่งจัดหาเครื่องช่วยหายใจเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดขั้นวิกฤตทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค กว่า 70 โรงพยาบาลจำนวน 360 เครื่อง รวมไปถึงการสนับสนุนกล่องพลังใจสู้ภัย Covid-19 อาหารน้ำดื่มแก่โรงพยาบาลสนามกทม.และบุคลากรทางการแพทย์ อีกทั้งได้มอบถุงยางชีพและอาหารจากสมาคมภัตตาคารไทยแก่ชุมชนคลองเตยและล่าสุดได้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม LPG แก่ผู้มีรายได้น้อยกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนเงิน100 บาทต่อคนต่อเดือน ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ต่อไปอีก 6 เดือน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 11 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการลดต้นทุนค่าครองชีพ และต่อลมหายใจเศรษฐกิจให้แก่ประเทศในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของ Covid-19 เพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน โดยเร็วที่สุด กลุ่มปตท.ขอเป็นกำลังใจและเคียงข้างสังคมไทยโดยลมหายใจเดียวกัน